Hello สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้โซดาอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์กับพี่น้ำฮัลโหลพี่น้ำบายบายอยู่วันนี้เป็น Merry Christmas เดินช้อปปิ้งหมดประมาณเจ็ดล้านห้ากันเวียนหัวมาก ก็เลยนั่งพักผ่อนแล้วก็จะมาขอกินตะกี้ไปอีเซตันมาไปซื้อพายทีเด็ดของญี่ปุ่นโอซาก้า เมื่อก่อนมาตั้งเป็นแบบว่า มาตั้งแป๊บๆมาตั้งเป็นช่วงๆแต่ตอนนี้ ตั้งแต่ renovate ใหม่มาตั้งจริงจังแล้วจ้า พายโอซาก้าแอปเปิลพายเขาทีเด็ดมากๆเอ่อโซดาก็ซื้อมาเนี่ยเดี๋ยวจะมีทีเด็ดของเขาคือแอปเปิลพายแล้วก็มันจะมีโซดาโซดาซื้อมา แอปเปิลพายกับ เป็นพายมันจะมีไส้มันหวานเป็นมันม่วงมันหวานแต่วันนี้เอามันม่วงมาเพราะว่ามันหวานมันจะหวานกว่ามันม่วงซึ่งมันอาจจะหวานไปแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะตัวนี้ ตัวนี้เป็น เป็น raisin มี raisin ลูกเกด fig แต่อันนี้เอาลูกเกด กับ พี่น้ำลูกเกดกับอะไร ลูกเกดกับถั่วแดงคือถ้าเป็นอันเนี้ยปีโปนะจ๊ะวันจันทร์กับวันศุกร์ซื้อสองแถมหนึ่ง แต่ว่าแล้วก็เนี่ยอันนี้ก็มันม่วงธรรมดาซื้อมามีหลายๆอันของโซดาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาชิมให้เป็นแอปเปิลพายตัวทีเด็ดกับ เป็นมันม่วงเดี๋ยวมาชิมกันนะจ๊ะว่า จะเป็น คือที่ร้านเขาบางทีเขาจะทำให้ชิมยิ่งชิมตอนร้อนๆนะ แม่เจ้า ที่สุดของแจ้พูดเลย มีอันนี้เป็นแอปเปิลพายจริงๆโซดาไม่ค่อยชอบอะไรที่เป็นแนวผลไม้เท่าไหร่แต่อันนี้มันเป็นทีเด็ดต้องกินไส้นี้จ้า มาชิมกัน คือตัวไส้จะแบบเป็นไส้หวานที่อมเปรี้ยว อ่อนๆหอมๆหอมแอปเปิ้ล คือไส้ตุ้มมากพูดเลย ฟินอร่อยมากยอม เราเคยมาซื้อรอบก่อน ก่อนรอบที่แล้วอ่ะ อืม แอปเปิ้ล อร่อย มา ต่อมามันม่วง พายไส้มันม่วง ถ้ามันหวานจะเป็นสีเหลืองจะหวานกว่า อืม โอเค อร่อย อร่อยแต่ว่าเหมือนกับมันหวานจะอร่อยกว่าป้าแต่มันหวานไม่หน่อยก็อร่อยแหละแต่ว่าตะกี้เรากินลูกเกดพี่น้ำมันร้อนเหมือนตะกี้เนี่ยไปชิมตอนแบบว่าร้อนๆแบบ สะพรึงมาก แต่อร่อยสุดอะคือแอปเปิ้ลเพราะว่าทีเด็ดพี่น้ำพิมพ์ดิ จริงๆพี่น้ำน่าจะชอบเพราะพี่น้ำเชิงๆชอบอะไรแบบผลไม้หน่อยๆ งำๆ อืม นะ อร่อยมากแอปเปิ้ล ขนาดโซดาเป็นคนไม่ค่อยได้ชอบอะไรแนวแอปเปิ้ลเท่าไหร่ ยังเป็นลมเลย อืม กระดาษอ่ะ เออแล้วพอดีซื้ออันนี้มาอีกอันหนึ่งเดินมาข้างๆกัน ที่อีสตันนะอีสตันเซ็นทรัลเวิลด์ จะเป็นของญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยโซดาก็เคยรีวิวกับขนมไปแล้วอันนี้ไปซื้อมาเป็น มันจะเป็นข้างในเป็นไส้ถั่วแดงแล้วข้างนอกครอบด้วยถั่วเหลืองป่น น่ากินมากๆอันนี้โซดาไม่เคยกินนะ เพิ่งมาขายอ่ะ ตอนนี้ตรงอีสตันเขาเปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนแบบ ปรับปรุงใหม่แบบฟินมาก ข้างในไม่ใช่ถั่วแดงเงี้ยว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 ลองมาชิมกันเหมือนแค่โมจิอ้วนๆอ่ะ อืม อืม เห็นไหมเห็นไส้ไหม อืมโอเคนะไม่หวานมากแต่ว่าตัวแป้งอ่ะ มันไม่ใช่โมจิอ่ะ หรือมันเป็นโมจิที่รสชาติแปลกๆแป้งเหมือนข้าว ข้าวเหนียวแสดงว่ามันเหมือนข้าวเหนียวนี่ เหมือนข้าวเหนียวมันคือข้าวเหนียวเลยเหรอ จากที่ที่ร้านถามเขา ถั่วแดง มันมีอีกลูกหนึ่งที่หน้าตาเหมือนถั่วแดงเลยก้อนๆแต่เขาบอกข้างใน เป็นข้าวเหนียวโซดาก็ไม่เอาเพราะโซดาอยากได้ นึกว่าถั่ว เหลือง แปะและข้างในเป็นถั่วแดงหมดคือ มันก็เหนียวเหมือนกันแหละ <laughs> แค่ออกรูปแบบคนละอย่างกัน อืม ข้าวเหนียวญี่ปุ่นนะพี่น้ำมันก็พอใช้ได้นะ กรุบกริบอ่ะ อืมข้าวเหนียวแบบอืม ได้เป็นข้าวเหนียวญี่ปุ่นอ่ะคำว่า เราอุตส่าห์เลือกอันที่ไม่ใช่ข้าวเหนียว เขาบอกเอออันนี้ข้างในเป็นไส้ข้าวเหนียวค่ะโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้ก็ข้าวเหนียวเหมือนกันแต่อยู่ตรงกลาง <laughs> ชีวิตอร่อยวันนี้มาแนะนำกับ ใครนะจ๊ะมาอย่าลืมมาซื้อทีเด็ดอร่อยแนะนำแอปเปิ้ลพายอร่อยมากแล้วก็มันม่วงมันหวานอร่อยทุกรสแหละ แต่ว่าแอปเปิ้ลพายจะเด็ดสุด โอเคไปก่อนละกับคลิปพาย โอซาก้าแล้วก็ เดอะแก๊งของเราไปแล้วพี่น้ำบายบายเร็วบายบายจุ๊บจุ๊บ